สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง My Mint Channel สำหรับใครนะคะที่ดูคลิปนี้เป็นคลิปแรก ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง My Mint ค่ะ แล้ววันนี้นะคะ มิ้นอยากบอกกับทุกคนว่า มิ้นมีความสามารถพิเศษ สามารถเสกคนให้ออกมาข้างมิ้นนี้ได้ แต่ก่อนที่มิ้นจะเสกนะคะ มิ้นมีเกมมาแนะนำนะคะ นั่นก็คือเกม เอส วี Online นะคะ ซึ่งเกม เอส วี Online นี้นะคะ แค่ทุกคนเติมเงินเข้าไปแค่ไม่กี่บาทนะคะ แต่ทุกคนจะได้เงินกลับคืนมามากกว่านะคะ แล้วเราไปเจอกันในเกมค่ะ เอาละค่ะ แล้ววันนี้นะคะ มิ้นก็จะเสกให้คนออกมาอยู่ตรงข้างมิ้นนี้นะคะ นับพร้อมกันนะคะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เฮ้
เฮ้ย พี่มาได้ไงวะเนี่ย เมื่อกี้เราทำกับข้าวอยู่บ้านอยู่เลย
ค่ะ แล้ววันนี้นะคะ มิ้นก็ได้เสกพี่โจ ชาแนล
โอเค สวัสดีครับผม เจอเจอกับไอ้โจทุกวัน เก้าโมงเช้านะครับผม
ค่ะ แล้ววันนี้นะคะ มิ้นได้เสกพี่โจ ชาแนลมานะคะ ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านการทำอาหารนะคะ แล้วพี่โจจะช่วยมิ้นทำอะไร ไปชมกันเลย ค่ะ แล้ววันนี้นะคะ มิ้นรู้สึกว่าอยากกินตับ อยากกินมากๆเลยตับ แต่มิ้นทำไม่เป็น และมิ้นนะคะ ก็เลยไปซื้อตับที่ห้างสรรพสินค้านะคะ เพื่อที่จะให้พี่โจทำเมนูตับให้มิ้นกินนะคะ เดี๋ยวเราไปดูพี่โจทำเมนูตับเลยค่ะ
อันนี้ตับอะไรอ่ะ
ตับหมู
ใช่เหรอ
ไม่รู้อะ
ตับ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  <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวไอ้โจจะพาน้องมิ้นทำเมนู ตับย่างหินแร่ธาตุโบราณสไตล์โจ ชาแนลครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปติดตามรับชมครับผม ไป โอเคครับผม ตอนนี้ไอ้โจก็ได้ทำการก่อไฟนะครับผม กับน้องมิ้นสองคนทำการก่อไฟแล้วก็เอาหินโบราณของเราขึ้นมาตั้งบนเตาไฟแล้วครับ ตอนนี้ ลองจับดูที่ร้อนยัง
เออร้อนแล้ว
ร้อนแล้วครับผม เตาเริ่มร้อนแล้วครับ เราก็จะนำตับของเรานี่ครับ แกะออกมาครับ เราทำความสะอาดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เราก็จะขึ้นย่างบนเตาเลยครับ นี่ตับเราจะใช้ตับสดนะครับ ฟับ เรียบร้อย
อืม
หลังจากนั้นเราก็รอเวลาครับในการย่างพักหนึ่งครับ เพราะว่าไฟมันจะส่งความร้อนให้กับหินโบราณของเราครับ
ว้า
แล้วน้องมิ้นก็ต้องรออีกนิดนึงนะ
ว ค่ะ
โอเคครับ โอเคครับผมตอนนี้ตับของเรานะครับ ที่เราย่างมันก็ด้านหนึ่งน่าจะสุกได้ประมาณนึงแล้วเดี๋ยวพี่จะสอนน้องมิ้นกลับตับนะครับ
กับตับ
อ่าไหวไหม
ไหว
อ่าลองดูครับมันไม่ร้อนมากครับ
มา
แต่เราจับข้างบนนะจะไปจับข้างล่าง ชุบอ่ากลับเลย นี่ครับ
ว้าว
เริ่มสุกแล้วครับ ฝั่งนี้สีจะซีดลงทันทีครับ โอเคเราก็รอต่อไปเนาะ
ใช่เอาละค่ะระหว่างที่เรารอตับเดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์พี่โจกันเลยค่ะตอนนี้พี่โจทำอะไรอยู่คะตอนนี้
ตอนนี้หลักๆไอ้โจก็ทำช่อง YouTube ครับผม
อ่า
ก็แล้วก็ขายเส้นขนมจีนเหนียวนุ่มอบแห้งโจ Channel ด้วย
อ๋อ
อ่าใครที่สนใจนะครับเป็นแฟนคลับของน้อง My Mint Channel นะครับให้เข้าไปดูครับผมช่องโจ Channel เพราะไอ้โจขายเส้นขนมจีนเหนียวนุ่มอบแห้งแล้วก็ทำอาหารกินเองครับผมแล้วก็ยังไม่มีคนชิมให้เลยตอนนี้หาคนชิมอยู่ครับ
อ๋อนี่มาถ่ายคลิปกับมิ้นเป็นไงบ้างคะ
รู้สึกดีมากครับภูมิใจครับผมเพราะน้องไมมิ้นนี่เป็นกำลังมาแรงในช่วงนี้ครับผมแล้วก็ไอโจก็ได้มาเป็นแขกรับเชิญครับผมมาจากบุรีรัมย์ครับผมมาที่เชียงให้ม่เลยนะครับก็ได้มาร่วมคลิปกับน้องไมมิ้นนะฮะก็ดีใจครับผม
แหละ โอ เห็นว่าไปถ่ายคลิปกับ m peng c ด้วย
ครับครับเอ็ม
นี่
พี ซี ก็เราจะมีคลิปออกมาเร็วๆนี้ครับก็ฝากติดตามทั้งโจ Channel m peng c แล้วก็เจ้าของช่อง My Mint Channel
My Mint Channel <laughs> และทุกคนนะคะสามารถไปติดตามพี่โจได้นะคะที่ช่องโจ Channel นะคะเดี๋ยวมิ้นจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปนะคะ
ตอนนี้อีกด้านหนึ่งนะครับของตับเราได้พลิกไปแล้วประมาณเกือบสิบนาทีแล้วฮะ
มาเริ่ม
ฝั่งนี้มันเริ่มร้อนมากแล้วมันจะเดือดมากครับถ้าลองมาดู คือ
เยิ้ม
คือหินเขาโดนความร้อนได้เต็มที่ครับจากไฟที่เราก่อเนาะแป๊บหนึ่งน้องมิ้นก็ได้ชิมแล้วครับรสชาติตับของเรา
ได้ยินเสียงไหมแซ่บ
จะหวานมากเลยนะ
ภาษาอีสานเขาเรียกว่านะแซ่บ
แซ่บหวานแซ่บ
เป็นตาแซ่บ
เป็นตะแสบตะนาย
คำอะไรนะคำใหญ่ๆคำโอ๊ะ
ครับโอโอ ของไอโจนะคำโอโอเดี๋ยวน้องมิ้นจะได้กินคำโอโอคือชิ้นเนี้ยกินคำเดียวเลย
<laughs> ฮะ
<laughs>
ใหญ่ไปใหญ่ไปตับใหญ่ว้าว
โจจะทำการแล่ตรงกลางออกมาให้ดูนะครับ นี่ครับเราจะปาดออกมาครึ่งนึงครับผม
โอ้
อ๋อสุกแล้วครับ
โอ้มันสุกแล้ว
อันนี้ก็แบบห่ามๆนะครับเขาเรียกห่ามๆคล้ายๆทุเรียนนะครับ <laughs> สุกแบบมีเดียมครับผมนะครับมาดูครับขึ้นแบบมีเดียมเราก็จะทำการย่างอีกนิดนึงครับมาครับผมตอนนี้โจจะทำการหั่นนะครับ
มิ้นจะเป็นคนราดน้ำจิ้ม
ใช่แล้วเราจะมาชิมกันว่ารสชาติมันจะเป็นยังไง เราจะได้แร่ธาตุจากหินโบราณมากน้อยแค่ไหน
โอ้ย
งั้นเดี๋ยวจะชิมกันเลยไหมครับน้องน้องมิ้นจะชิมเลยไหมครับพี่
น้องมิ้นจะชิมแล้ว
โอเคครับนี่ครับ
นี่
มาเดี๋ยวมาชิมพร้อมกัน
ว้าย
ไหว <laughs> การย่างเนื้อบนหินนะครับย่างอะไรก็ตามครับที่มีความร้อนโปรดระมัดระวังนะครับผมโอเคครับมาชนเนื้อ
ชน นี
ชิม่กันเลยครับ เป็นไงรสชาติ
อืม
มันจะหอม ถูกไหม
มันจะ
ครับไม่กินหอมมากหวานด้วย
หวาน
น้ำจิ้มโคตรแซ่บ
จิ้มอร่อย
อร่อยมาก อืม
อืม
เป็นไงสมที่รอคอยไหม
อร่อยมาก
คุ้มค่าเนาะ
ใช่ค่ะ
จิ้มฮะอ่ะอีกหนึ่งชิ้น จุ๊บ
เอาเลย
ครับ
นี่โอ้ยร้อนร้อนร้อน
อืมครับ
อืม
อืม
มันนุ่ม
นุ่มมาก หวาน
มันละมุนลิ้น มันอร่อย
อร่อยมากครับ อุ้ย มันจะสุกเกินไปื
อ ม
เป็นแต่แสบแสบคัก
แซ่บคัก
แสบแสบแสบ อืมยอดครับ จี๊ดจ๊าด กลมกล่อมครับหวาน
อร่อยไม่แพ้ของพี่หนุ่ม m peng c ค่ะ
นี่การันตี
มิ้นกับพี่โจนะคะก็ได้ทำตับย่างบนแผ่นหินเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มิ้นก็ขอขอบคุณพี่โจมากๆนะคะที่ทำเมนูนี้ให้มิ้นกิน
โอเคครับ
ยังไงก็ฝากติดตามช่องพี่โจ ชาแนลนะคะใครอยากให้มิ้นทำคลิปแบบไหนนะคะสามารถคอมเมนต์ลงด้านล่างคลิปได้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับพี่โจแล้วก็มามิ้นนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป
ฝากติดตามโจ ชาแนลด้วยนะครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย